สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันเป็นประจำที่นี่นะฮะ ช่อง YouTube แห่งนี้นะฮะมณีสวรรค์ by Prince นะครับผม Prince สุคมสันนะฮะ จะมาบอก9เล่า10นะครับวันนี้ก็ DIY do it yourself นะฮะ ทำชั้นวางกระถางต้นไม้นะครับ แบบประหยัดนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ มีตะกร้าที่เตรียมไว้นะฮะ4ใบนะครับ สามารถซื้อหาได้จากพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เรา ก็จะนำตะกร้า นะครับ ใส่ผลไม้จำนวน4ใบ นะครับมาเรียง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ในลักษณะตามรูปนะครับ บน2ใบนะครับแล้วก็ล่าง2ใบ ขนาดความกว้างของมันนะก็ประมาณนะครับ110 เซนติเมตร หลังจากนั้นนะฮะเราก็ไปซื้อไม้พาเลทนะฮะ จำนวน1มัดนะครับ ยาว110 เซนติเมตรนะครับ ก็จะ1มัดก็จะมี10ชิ้นนะฮะ หาซื้อใน Shopee หรือ Lazada ได้นะ ผมก็เลือกซื้อจาก แหล่งร้านค้าในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเรียงกันนะฮะในลักษณะ ตามรูปนะฮะ ทางด้านขวานะครับเราก็จะเรียง เอาไม้พาเลทมาเรียงนะครับ ด้านละ5แผ่นนะครับด้านขวานะฮะ5แผ่น ก็ไม่ต้องวางชิดกันนะฮะ ลักษณะแบบนี้ฮะตามรูปนะฮะ ให้มีร่องให้มีช่องว่างสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นช่อง ว่างให้เกิดความสวยงาม นะครับ ตามรูปเลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำในลักษณะแบบเดียวกันนะฮะแบบนี้นะครับ เรียงกันนะฮะ ก็คือจำนวน5แผ่น5ชิ้น ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ1มัด10ชิ้นก็ใช้พอดีเลยครับ ราคา1มัดนะครับก็280กว่าบาทนะครับ ค่าขนส่งอีกนะครับอีก100ก็380นะครับ ได้ไม้ที่ในลักษณะที่ ความยาว110 เซนติเมตร เป็นไม้ดิบนะครับไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ อะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากนั้นหน้าตามันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ แข็งแรงมั่นคงนะครับวางกระถาง6นิ้ว8นิ้ว12นิ้วนะครับ ผมก็มีต้นไม้โกนิมาแก้วกาญจนานะฮะแสงเงินแสงทอง เพชรน้ำหนึ่งมหาเศรษฐีเขียวหมื่นปีคู่บัลลังก์มณีเรียกทรัพย์นะครับ นอกจากนั้นก็มีรวยล้นฟ้าเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะครับ มาวางเรียงรายกันนะครับ ดูแล้วก็เกิดความสวยงาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สัญญาณกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามชม หวังว่าจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ